สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายเบิดสุคู่สุคนค่ะ มาเด้อจ้ะมื้อนี้มากินตำซั่วขนมจีน หอยดองปูนานำยายน้อย แซ่บๆเลยค่ะโอ้ย แซ่บแน่นอนกำลังหิวข้าวพอดี ยังบ่ทันได้กินข้าวเทื่อจ้ะ บ้าพูดนะ สิกินเบิดอยู่บ่คะ ใส่หอยดองหลายหลายเด้นี่ค่ะหอยดอง ใส่หอยดองหลายๆเลย <laughs> หอยดอง หอยดองค่ะ ใส่หอยดองหลายๆเลย ข้างห้องมันจะมีเด็กน้อย เวลาอัดคลิปก็ต้องได้ระวัง ย่านเพิ่นให้ อายุประมาณขวบกว่านี่แหละ บ่มีแม่ แม่ทิ่ม เป็นพี่น้องทางเมียนมาเฮาพู้นแหละ เป็นพี่น้องทางประเทศเมียนมาพู้นแหละ อายุน้อยๆ ลูกน้อยๆ แม่เพิ่นทิ่ม จักทิ่มไปจ้ะ ยายน้อยก็สงสาร ยายน้อยก็เอาขนมไปให้ เอาหยังไปให้อ้ายเพิ่นเลี้ยง บางมื้อหั้นอ้ายบ่ได้ไปโรงเรียน เพราะว่าพ่อไปเฮ็ดงาน บ่มีคนเลี้ยงน้อง น่าสงสารเพื่อนๆเอ้ย ชีวิตคนเฮาก็ได้ มีเบิดทุกอย่าง บางมื้อเพิ่นให้ น้อยๆ มีขนมน้อยๆ มีหยังน้อยๆ ก็เอาไปให้ มีมาม่า มีหยังก็เอาไปให้อ้ายเพิ่น บางเทื่อถามกินข้าวแล้วบ่ลูก ยังครับ ว่าซั่น โอ้ย ยายน้อยก็สงสาร <coughs> ยายน้อยก็เอาขนม เอามาม่า เอา มีขนมมีหยังก็เอาไปให้ เพราะว่ายายน้อยจะมีตลอดเนาะ บางเทื่อก็ลูกซื้อมา บางเทื่อยายน้อยก็ซื้อมาเอง ปูนา หอย งามงาม <laughs> หอยดอง แซ่บ แซ่บ แซ่บเพื่อนๆเลย สุดยอดเลย หอยดองตำใส่หอยดอง แซ่บค่ะเพื่อนๆค่ะ สีสันโอ้ยงามแฮง บ่พูดพร่ำทำเพลงเนาะเพื่อนเนาะ สัตว์เลย หิวข้าว บ่ายโมงแล้วหาเสร็จได้เพิ่งจะได้กิน เพื่อนๆจะคิดว่าบ่เผ็ดเด้อเผ็ด เห็นเพื่อนๆเพิ่นตำเผ็ดเผ็ดเผ็ดอันน้อยกินบ่ได้ละ น้อยเป็นคนกินเผ็ดอยู่แต่บ่เผ็ดขนาดนั้น เผ็ดขนาดนั้นบ่ไหว เพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆเบิ่ง หอยดอง แซ่บคัก หอยดองซื้อมาแบบว่า มันบ่เปรี้ยวไหม พอดีพอดีเป๊ะ แซ่บค่ะ มีของหวานพร้อมค่ะ นี่ค่ะของหวานเฮา บัวหิมะซ้ำๆเลยค่ะ แก้เผ็ด หวานกรอบ ครับ กลับมากินอีกรอบก็ยังแซ่บอยู่ แค่นี้เด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะพี่ๆน้องๆเบิดทุกคู่ทุกคน ขอบคุณ FC เบิดทุกคู่ทุกคน ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว เมียนมาทั่วโลก พี่น้องอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากที่เข้ามาให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ยายน้อย ยายน้อยขอขอบคุณเป็นอย่างสูงจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ อิ่มแล้วจ้า แซ่บแซ่บ บ๊ายบาย โอกาสหน้าเจอกันใหม่ <laughs> บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อจ้ะ